สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ได้ฝรั่งมาอีกแล้ว ฝรั่งที่ต้นเราเอง เนี่ยค่ะ ขาวสวย แต่ลูกนี้แอบเอาสวยๆไว้โชว์ อันนี้มดเขาอยู่ในถุงอ่ะ แล้วเขาก็เหมือนเกาะนาน มันก็เลยเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ใครมีความรู้บ้าง อันนี้เราห่อนะ เขาก็เข้าไปอยู่ในถุงเลย อืม เนี่ย เพื่อนๆ ใครมีความรู้มั้งคะ ฝรั่งอ่ะ จะใส่ปุ๋ยหวานนะ ใส่ช่วงไหนคะ อันเนี้ยเราใส่ตอนที่ลูกเขาลูกเขาประมาณเนี้ยนะ เราก็ใส่ปุ๋ยเลย ใส่ปุ๋ยหวานเลย แล้วเราก็ห่อ ห่อทุกลูกเลย เนี่ย ลูกเขาก็จะโตได้ประมาณเนี้ย แล้วก็ใหญ่สุดก็ประมาณ ประมาณเจ้าลูกนี้เนาะ เนี่ย จะทำยังไงให้เขาโตกว่านี้ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บลูกเล็กทิ้งเลยนะ เราห่อหมดเลยนะ แล้วเขาก็ดกมากเลย อืม แล้วก็ใส่ ใส่พวก พวกปุ๋ย พวกอะไรอ่ะ ปุ๋ยที่เราทำเองอ่ะ หมักเอง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนไข่อะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วก็ ก็จะมีปุ๋ยหวานนี่แหละ เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าใส่ช่วงไหนเนาะ ใครมีความรู้ตรงนี้ช่วยฝากใต้คลิปเรามาด้วยนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ใครชอบคลิปเราช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พี่รักแฟมิลี่ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะเพื่อนๆ